สวัสดีครับ ผม Besperz วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นคุกกี้เสี่ยงทายสนามประลองอะไรที่ผมชอบที่สุด ไป
どいつだ、俺に倒されたや。
มาใหม่มาใหม่ เริ่มแรกเราต้องตีคุกกี้ก่อนนะฮะ อืมจัดไป เฮ้ยเย็นนิ่ง อีกฝ่ายเย็นนิ่งทุกคน
飛んでみろよ。
อืมน้ำใจนักกีฬา
どうだ。
คนไม่ยุ่งมุ่งแคนตี้
どうだ、高いな。伸びろ。高いな。はは。どうだ。
เฮ้ยเฮ้ย เออ บังอาจอย่า
どうだ。痛いだろ。
เฮ้ยระวังทุกคนระวัง แอบก่อนแอบ
高い。
<laughs> มันจะตีกันโดนไหมเออ หืมหืม
これに限るよな。な、また。驚いたろ。
เออเอาดิตัวใหญ่แล้วไงอ่ะ อย่างนี้นี่เอง เออเอาดิ
見たか、悟空様の実力を。